ค่ะ สวัสดียามเย็นๆวันศุกร์นะคะ ศุกร์แล้วศุกร์อีก โอ้ ไปแล้วค่ะ ชิ้นส่วน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ อาร์มเมื่อเช้า นี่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 ขึ้นรถไปแล้ว ขึ้นรถไปแล้วเดิน โอ้โห วันนี้เฮียขายเศษเหล็กอีกแล้วค่ะทุกคน โอ้ยอย่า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 เศษอะไรเบิ่งนอนอนอนี่ โอ้เยอะแยะเลยค่ะทุกคนค่ะ โอ้ อึบอึบ อ้าวดันไปดันไปโอ้ เดี๋ยวหัวหน้าจรยดันจัดการไปอีก เอาไปข้างหลังหน่อย อึบอึบเออเบาเบาไปเบาไปเบาไปโอ้โห มาไม่ทันตอนเขายกสักอันเลยค่ะทุกคนค่ะเพราะว่า เพราะว่ามัวแต่ไปธุระบ้านกรวดโอ้อะ ติดแล้ว แบบไหนยังไงเนี่ยติดนี่ โอ้ ยกอีกเหรอ โอ้นู่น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 ยกกันนู่นอีกเหรอเปล่า โอ้ยกยกรถช่างเบิ้มไปด้วยละมั้งนี่ <laughs> ยกรถช่างเบิ้มไปด้วยแล้ว อ๋อ ฮะ ยก ยกยกคันนี้ไปน้ำมาเนี่ย <laughs> ตัวนี้ก็ไปด้วยจ้า ไอ้ยะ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  ยังออกมาใส่ดีๆครับใส่ดีๆครับ อึบอึบอึบ อุดอุด โอ้ ไปแล้วไปแล้ว สบายมาก สำหรับเจ้าไขลาน นี่ โอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่ะอ่ะโต้งติงโต้งติงมาแล้ว อึบ อึบ อ้าว อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว วางได้ไหม โอ้โห ดูดูพี่บอมทำหน้าเด้อดู <laughs> เออเอาไปด้วยเปล่าเนี่ย ยกฟรีนะนี่ยกฟรี <laughs> รถของพี่ช่างเบิ้มค่ะ <laughs> พี่ช่างแจ็คก็มา นี่ของขึ้นไปแล้วขึ้นไปเยอะแล้วพอสมควรนะคะแต่เรามาไม่ทัน <laughs> เรามาไม่ทันเลย อ่ะ ยังไม่เต็มสิบล้ออยู่ตรงไหนอีก หรือเปล่าเอ่ย ตุบ เอาอะไรอีก อยู่ใน นั่นน่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อกระบะ นั่นน่ะท้ายรถของไอ้เจ้าแต่ก่อนเป็น เป็นรถรถหกล้อ รถหกล้ออะไรนั่นน่ะน่ะเห็นไหมที่ใส่เหล็กใส่อะไรไว้อะเยอะแยะนั่นน่ะทุกคนค่ะ นั่นน่ะ อันนั้นอันนั้นน่าจะเป็นของเฮีย เฮียเฮียเฮียปั๊มน้ำมันเฮียปิด อ่าน้องชายของเฮียโหน่งค่ะทุกคนค่ะ อ่า เสร็จสับแล้วหรือเปล่าเอ่ย โอ้ยได้มาท่านน้อยเดียวก็เอาซะเนาะพี่น้องค่ะ เนาะ ไอ้ยาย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  ทำอะไรอีกไป แต่ไปดูใกล้ๆหน่อยสิ อ่ะเดินอีกสักรอบสิ หัวหน้าจะเอาท่อไปไหน ส่วนเจ้านี่ เจ้านี่เขายังไม่เอาขึ้นไปหรือเปล่าคะ แต่ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับเอ่อพี่ๆทุกคนทุกท่านที่บอกมาว่า <laughs> ส่วนนี้มันคืออะไร คือตัวถ่วงน้ำหนักเหรอ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่บอกน้อง เพราะว่าน้องก็ไม่ได้เก่งเรื่องเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าเอ่อเครื่องจักรกลหนักค่ะ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ขอบคุณสำหรับผู้รู้ทุกคนทุกท่านนะคะ อ้าวบาย เข้าบ้านพักผ่อนได้แล้วจ้า โน่ฝุ่นจ้า พรุ่งนี้ตาต้าก็ต้องมาล้างแต่เช้า พรุ่งนี้ก็ลุยงานขุดดินต่อเหมือนเดิมนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะ ก็คงจะอีกสักประมาณ ประมาณ สองสาม ชั่วโมงหรือเปล่า หรืออาจจะครึ่งวันอาตีไปสักครึ่งวันเนาะค่ะเนาะก็จะเก็บงานเสร็จงานสะเสร็จแล้วเราก็จะ ไปทำงาน อีกที่หนึ่งอ่าอันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ แล้วเจ๊เพิ่งจะมาบอกว่าเราจะไปทำอะไรบ้างเนาะโอ้โห วันนี้ก็เหนื่อยล้ากันเต็มที่ก็ขอส่งแรงกำลังใจไปถึง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่าน อ๋ออันนี้อะไรนี่ อันนี้อะไรนี่ หนึ่งสองสาม หัวหน้าจรวยตริง มาแล้ว โน่ ของขึ้นแล้วจะกลับแล้ว สงสัยจะกลับก่อนหรือเปล่า bye bye แล้วนะจ๊ะ โอ้โห โล่งเลยค่ะทุกคนค่ะ โล่งแล้ว สะอาดสะอ้านแล้วตรงนี้เรียบร้อย นี่ ไปชั่งกิโลแล้ว ได้กี่กี่กิโลเนาะ เดี๋ยวเราค่อย เดี๋ยวค่อยเราค่อยมาลุ้นกันนะคะทุกคนค่ะ เราก็จะ bye bye ไปพร้อมกับหัวหน้าจรดและ พี่เบิ้มนี่เสื้อแดงอยู่ตรงนี้นะคะ พี่เบิ้มของเรา พี่ช่างเบิ้มอ่ะ bye bye ค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ และขอส่งกำลังใจถึง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ